ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ได้มีโอกาส ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกับพี่น้องวันนี้นะครับ ที่จริง ในพระคัมภีร์นี้จะสอนเราแนวทางดำเนินชีวิตเป็นปัจจุบัน ทั้งๆที่บันทึกไว้นานมากอันนี้ถึงจะเรียกว่าสัจธรรม อยู่คู่กาลเวลานะครับ เลี่ยงลบ ถามว่าลบนี่ก็คือสิ่งที่ไม่ดีเราอยากเลี่ยงไหม แต่ละวันเราเลี่ยงพ้นไหม ไม่ต้องตอบความตามความเป็นจริงก็ได้นะครับ <laughs> ผมคนหนึ่งที่ต้องพยายามทุกครั้งที่อ่านพระคัมภีร์สอนตัวเอง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราเองเราก็จะลำบาก ชีวิตที่อยู่สบายๆคือชีวิต ที่เราคิดว่าทำตามใจตัวแต่นั่นคืออยู่ยากแน่นะครับเลี่ยงลบและจบงาม เราเคยเห็น ทุกท่านที่มีประสบการณ์ที่ดีในชีวิตแต่ตอนจบบางครั้งไม่งาม ตรงนั้นเกิดขึ้นกับเราได้ไหม ขอพระเจ้าช่วยอย่าให้เกิดกับเรา แต่นี้ทุกวันถ้าเราจะเลี่ยงลบให้ได้ถ้าเราจะจบงามให้ได้ พระเจ้าต้องการให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน ความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนนั่นคือความสุข นะครับนั่นเป็นความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดก็ดีทำก็ดีนะครับ เราก็จะ มีความสุข น่าจะจบได้งามนะครับทีนี้ดูว่าพระคัมภีร์สอนอะไรเราบ้างในในวันนี้นะครับ ทำไงเราถึงจะเลี่ยงอันนี้ได้นะครับ หลายๆท่านมองดูตรงนี้นะครับ เล่นคำภาษาอังกฤษ experience experiment expectation พวกเราอยู่ในช่วงไหน พวกเรามีอดีตไหม แต่ละคนมีเท่ากันไหม ไม่เท่า ถ้าใครมาถามผมให้เล่าเรื่องอดีตผมจะถามกลับ มีเวลาสักกี่ชั่วโมง <laughs> เขาก็จะหยุดคำถามเลยบอกขอเปลี่ยนเรื่องได้ไหม เป็น experience ของเราไหมเป็นประสบการณ์ของเราไหม เราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของเราไหม นะครับ ในชีวิตในแต่ละวันมันเหมือนกับการทดลองใช่ไหมครับปฏิบัติและดูผลอะไรจะเกิดขึ้น แต่ความหวังของเราในอนาคต ถ้าเราทำอะไรดีอนาคตเราถึงจะดี อดีตเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม คำตอบคือไม่ได้แล้วเรียนรู้ได้อย่างเดียวว่าอย่าทำสิ่งที่เป็นลบซ้ำต้องฝืนใจไหม ความเคยชินนี่คือความน่ากลัวของชีวิตนะครับเราเคยชินแล้วเราชอบ แล้วเราก็ให้เหตุผลตัวเองว่าเกิดขึ้นกับคนอื่นแต่ไม่เกิดขึ้นกับเราแต่นั้นไม่เป็นความจริงนะครับก็หวังว่าเราจะพยายามดูว่าในแต่ละวันการทดลองที่เกิดขึ้นกับเราหรือว่าการที่เราจะต้องทำ experiment ในชีวิตของเราในแต่ละวันนี่ยากขึ้นไหมพวกเราว่ายากขึ้นไหมสมัยก่อนกับสมัยนี้ ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติยากน้อย แต่ถ้าเราอยู่กับสิ่งสังเคราะห์สิ่งประดิษฐ์ยากมาก ใช่หรือเปล่า เพราะเราเพิ่มความต้องการของเราเองไปโดยปริยายนะครับทีนี้พระคัมภีร์เตือนเราว่าไง ท่านเปาโลได้บอกว่าอย่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้นะครับรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ถามว่าพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าคนในยุคนี้ในยุคของท่านเปาโล ท่านเปาโลยังอยากจะให้ทุกคนที่อยู่นั้นน่ะเปลี่ยนจิตใจให้ถูกต้องให้เหมาะสม ยิ่งสมัยปัจจุบันนี้ยิ่งต้องการมากขึ้นไหม ผมถามกับตัวเองว่าในสังคมยิ่งต้องการการเปลี่ยนแปลงจิตใจมากขึ้นไหม สังคมไทย ในสังคมไทยที่มีผู้มีอำนาจอันนี้เราก็ยอมรับเลยผู้มีอำนาจนี่มีผลกับความทุกข์สุขของทุกๆคนเยอะมาก ต้องการการเปลี่ยนเปลี่ยนจิตใจให้คิดดีให้พูดดีให้ทำดี นะพูดดีนะทุกคนพูดได้แต่ทำดีต้องบังคับตนนะครับ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ การเปลี่ยนแปลงจิตใจนี่ ใครเปลี่ยนใครได้ ผมเรียนถาม เราเปลี่ยนใจใครได้ไหม ดีแล้วนะเห็น สั่นหมวกนี่ผมก็สบายใจแล้ว นะเพราะเห็นชัดนะครับไม่มีใครเปลี่ยนใจใครได้นอกจากเจ้าตัวจะเปลี่ยนเอง อันนี้เป็นความจริง ผู้บริหารอยากจะเปลี่ยนใจของพนักงาน โน้มน้าวใจได้ แต่พนักงาน จะต้องเปลี่ยนใจเอง เราเองก็ต้องเปลี่ยนใจเองพระธรรมบอกไว้นะครับ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ ถ้าเราจะเป็นผู้ที่มีอนาคตดีอุปนิสัยของเราต้องเหมาะสมแน่นอนในปัจจุบันไม่งั้นเราอยู่ยากนะครับเพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยอะไรดียอดเยี่ยม เวลาเรามีผู้ใหญ่หรือมี ท่านผู้ที่เราเคารพนับถือเนี่ย เราอยากจะทำให้ถูกใจท่านไหม เป็นคำถามแรกนะครับสังคมไทยอยากจะทำให้ถูกใจผู้ใหญ่ไหม อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นวัฒนธรรมของเรา แต่พระเจ้าของเราเนี่ย ถ้าเราทำให้ถูกใจพระองค์ถูกพระทัยพระองค์แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะมีอนาคตที่ดีเนี่ยชัดเจนมาก นะครับเราทำให้ถูกใจ ผู้มีอำนาจที่ไม่ใช่พระเจ้าเนี่ยบางครั้งผู้มีอำนาจนั้นมีความต้องการที่ไม่ถูกต้องเราเองเราก็ลำบากด้วยใช่หรือเปล่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เตือนนี้เลยว่า ถ้าเราจะทำให้ถูกใจใครในฐานะที่เราเป็นผู้ที่รู้จักพระเจ้าเลือกให้ถูกใจพระเจ้าอนาคตของเราน่าจะปลอดภัยนะครับ แต่นี้ท่านเปาโลก็ได้บอกทุกคนอย่างนั้นและท่านทีทัสที่เป็นในพระคัมภีร์เล่มนี้นั้นเป็นผู้ร่วมงานของท่านเปาโลซึ่งดูเหมือนกับท่านเปาโลนี่ ถ้าใช้ภาษาของเราก็คือเป็น เป็นครูที่ปรึกษา ชีวิตเป็น mentor ให้กับทีทัส ดีไหมถ้าเรามีผู้ที่มี ความคิดดีๆมาเป็น ครูที่ปรึกษาของเราเป็นพี่เลี้ยงของเราดีไหม น่าจะดีทีทัสเองได้รับคำสั่งสอนขอฝ่ายท่านจงสั่งสอนให้สอดคล้องกับคำสอนอันมีหลัก เดี๋ยวนี้ คำสอน ในสื่อ สังคมของเราที่เราเห็นหน้าจอเนี่ยมีเยอะไหม คำสอนมีเยอะไหมมีคลิปมีอะไรเยอะไหม มากมายเลยเราเองก็ต้องระวังว่าคำสอนนั้นเป็นคำสอนที่มีหลัก ถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่า อย่าเชื่อง่าย อย่าเชื่อง่ายนะครับ อันนี้ จำเป็นนะครับแต่นี้สอนใครบ้าง สอนผมไงชายสูงอายุ นะครับให้ทำอะไรบ้างประมาณตนในการกินและดื่ม ยังเจริญอาหารอยู่ไหม ภาษาผู้ใหญ่ก็เรียกเจริญอาหาร ภาษาเด็กก็เรียกอะไร ตะกละ <laughs> แรงไปไหม นะ หลายๆครั้งเรามีความโลภในหลายๆอย่างในบางอย่างเรื่องการกินก็บางครั้งก็เป็นเครื่องทดสอบเราใช่หรือไม่ ท้าทายนะครับท้าทายนะ ให้เอาจริงเอาจังนะครับไม่ไม่เหยาะแยะให้มีสติสัมปชัญญะ ท้ายสุดเป้าหมายของเราก็คือให้มีความเชื่อความรักและความอดทนตามสมควร คำว่าสติสัมปชัญญะอันนี้ ท้าทายไหม พวกเราว่าสติสำหรับเรานี้ท้าทายไหม ทางจุฬาก็มีการตรวจสมอง และผมอาสาเป็นคนทดลองให้เขากับภรรยา ไปตรวจสมองเขาก็เจาะเลือดเจาะอะไรไปเยอะแยะ แล้วก็รายงานผลขอบคุณพระเจ้า โปรตีนที่ผิดปกติไม่พบในสมองของเราสองคน ก็แสดงว่าสมองของเรายังยังใช้งานได้ถูกไหม แต่สติแตกได้ไหม ได้ไหมสมองดีสติแตกได้ไหม ถ้าไม่ได้ถามตัวเองสิผมทำบ่อยทุกวัน นะครับทีนี้ สติสัมปชัญญะหมายความว่าไงสองคำนี้ดูเหมือนเราต้องใช้คำอธิบาย สติก็คือความระลึกได้ เรารู้ตัวไหม มี ตัวอย่างที่ดีมากๆเวลาเราขับรถเรามีสติไหม ต้องการสติไหมเวลาขับรถ แสดงว่าเราต้องระลึกได้ เราต้องรับรู้ว่าที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเราควรจะ ทำปฏิกิริยายังไงกับสิ่งที่เราเจออยู่เวลาขับรถ แต่ ในสตินั้นเรามีความรู้ความเข้าใจที่สั่งสมมาไหมในอดีต ถ้าเราเป็นคนที่เคยขับรถมา ใช่ไหมครับนอกจากระลึกได้แล้วเรายังมีความรู้ความเข้าใจบางอย่างในสตินั้นมาช่วยให้เราตัดสินใจได้ถูกต้อง แต่นี่คำว่าสัมปชัญญะนี้ก็คือว่า ปัญญาหรือความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า สัมปชัญญะเป็นส่วนหนึ่งของปัญญารวมๆใหญ่ๆแต่เป็นปัญญาที่ใช้กับสถานการณ์ที่เกิดเฉพาะหน้า คนไทยเราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เอาตัวรอดได้มากแสดงว่ามีสัมปชัญญะมากใช่หรือเปล่า บางครั้งก็ต้องระวังนะ บางทีเราวางใจในการที่เรา มีความเข้าใจในสถานการณ์แล้วพยายามพลิกแพลงแต่ตรงนั้นไม่ใช่สัมปชัญญะที่ดีสัมปชัญญะที่ดีก็คือว่าพยายามให้รู้ว่า อะไรที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วเราสามารถจะใช้ปัญญาของเราตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมให้ได้อันนั้นถึงเรียกว่าสติสัมปชัญญะ แต่นี้บางครั้ง ยอมรับเลยว่า ถ้าเรามีทั้งสติสัมปชัญญะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ดี ควรทำไม่ควรทำทั้งสองอย่างรวมกันพวกเราว่าเป็นประโยชน์กับเราไหม เป็นประโยชน์กับเราไหมเราเลี่ยงลบได้ไหม แสดงว่าสติเนี่ยจะเป็นจุดประตูเลยว่าเราอยากจะรับรู้เรื่องไหนที่เป็นประโยชน์กับเรานี่เรื่องเราเรามีสติ แต่ถ้าเราดูเพลินเพลินไปเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นเรามีสติไหม หลายๆครั้งเรามีความจำเป็นต้องทำบางอย่างแต่เราเพลินไปกับอีกอีกอีกอย่างหนึ่งแสดงว่าตอนนั้นเราขาดสติใช่หรือเปล่า ขาดความรู้สึกตัว ผมก็ยอมรับเลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย ตัวที่ทำให้เราขาดสติง่ายที่สุดก็คือหน้าจอของเรา เมื่อไหร่เรามีหน้าจอของเราเมื่อนั้นเราจะขาดสติ ผมเลี้ยวรถจะเข้าที่พัก มีผู้มี ผู้หญิงคนหนึ่งเดินดูหน้าจอโดยที่ไม่ระวังแล้วก็โกรธผมอีก ทั้งๆที่ ถ้าผมไม่ระวังมากๆผมก็จะชนเขา อันนี้คือความน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับเรานะครับเพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะเป็นเรื่องที่ดีแต่เป้าหมายของเราคือเพื่อเราจะมีความเชื่อมีความรู้ตัวที่ถูกต้องมีปัญญาที่เหมาะสมนะครับ ผู้หญิงสูงอายุล่ะเตือนเหมือนกันไหม เตือนใครง่ายกว่ากันผู้หญิงกับผู้ชาย คำถามนี้ไม่ดีเลย <laughs> คำถามนี้ก่อให้เกิดความแตกแยก <laughs> เอาเป็นว่าแล้วแต่ว่าเราเจอใครดื้อกว่าใคร ใช่ป่ะ ใครดื้อกว่าใครในประสบการณ์ตรงของเรา นะครับ มีความยำเกรงพระเจ้า คำว่ายำเกรงนี่จำเป็นไหม สังคมไทยรู้จักคำว่ายำเกรงไหม เวลาเห็นคุณตาคุณยายนอนอยู่เนี่ยถ้าเรายำเกรงไม่อยากรบกวนท่านเนี่ยเราจะย่องเหมือนแมวเลยใช่หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีอันนั้นเราก็เดินตุ้ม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  เดี๋ยวนี้ความยำเกรงนี้เราต้องถ่ายทอดต่อไหม จำเป็นต้องถ่ายทอดต่อไหม เป็นวัฒนธรรมที่ดีนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าเป็น เป็นบุคลิกภาพที่ดีนะครับ ให้เขาเป็นคนไม่ส่อเสียดอันนี้เกิดปัญหาแล้ว ใครรู้จักคำว่าส่อเสียดบ้าง ถ้าถามวัยรุ่นเขาจะรู้จักไหม แปลว่าพูดอะไรก็ตามให้เกิดความแตกแยก ของผู้อื่นของคนอื่นแสดงว่าเราพูดดีหรือไม่ดี ไม่ดีเพราะฉะนั้นในแนวคิดเลี่ยงลบคือการเลี่ยงคำพูดที่ไม่ถูกต้องคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์เลี่ยงง่ายหรือเลี่ยงยาก ต้องบังคับตนไหม สำหรับคนที่ไม่ช่างพูดง่ายหน่อย แต่สำหรับคนที่ชอบพูดจะยากหน่อย ใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นจริงๆและไม่เป็นคนกินเหล้า ผู้หญิงกินเหล้ากับผู้ชายกินเหล้าใครจะน่ากลัวกว่ากัน ตอบยาก ผู้หญิงเล่นการพนันกับผู้ชายเล่นการพนันใครจะน่ากลัวกว่ากัน ใครจะเล่นหนักกว่ากัน อันนี้ก็น่าคิดนะ เพราะหลายหลายครั้ง พอผู้หญิงทำเนี่ย ข้อสังเกตอย่างเดียว ถามว่าผู้หญิงกับผู้ชายใครจะเอาจริงเอาจังมากกว่ากัน ช่วยช่วยตอบดังๆนิดหนึ่ง แพ้เข้าอ่ะเราตัวคนน้อย <laughs> คนน้อยนะครับแต่อย่างนั้นจริงๆ ผู้หญิงเอาจริงเอาจังมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นพอให้ผู้หญิงเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการเมื่อไหร่ส่วนใหญ่กิจการจะดีมากๆเลยเพราะเอาใจใส่มากกว่า แล้วเดี๋ยวนี้บอกว่าผู้หญิงไม่ได้รู้เท่าผู้ชายอันนั้นไม่ใช่ความจริงแล้วนะครับ นะครับ ก็อยากจะให้ให้เป็นผู้สอนสิ่งที่ดีงาม แสดงว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายถ้าเราสูงอายุเราจะมีโอกาสแนะนำมีโอกาสสอนเราสอนสิ่งที่ดีงามแต่ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีงามด้วยนะครับ ให้รักสามีและรักบุตรของตนนี้ตรงไปตรงมาสติสัมปชัญญะมาอีกแล้ว ให้ระลึกได้ให้กรองให้ได้เป็นเหมือนประตูที่จะให้อะไรผ่านเข้าไปเลือกให้ผ่านเฉพาะสิ่งที่ดี ดีไหม ในแต่ละวันถ้าเรามีสติเลือกให้ผ่านเฉพาะสิ่งที่ดีเลี่ยงสิ่งที่ลบถ้าเราสามารถทำได้นะครับเมตตาและเชื่อฟัง ข้อนี้ดีมากเลยนะ เชื่อฟังสามีของตนอันนี้ดีมากนะฮะเช่นนี้จึงจะไม่มีผู้ใดลบหลู่พระวจนะของพระเจ้าได้นะครับ ส่วนผู้ชายหนุ่มก็เหมือนกันนะฮะให้ใช้สติสัมปชัญญะ แสดงว่า ความรู้สึกตัวความระลึกได้การเลือกรับรู้สิ่งที่ถูกต้องเป็นประตูคัดกรองใจของเราให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ถูกต้อง ดีกว่าไหม ดีกว่าทุกเพศทุกวัยดีกว่าแน่นอนแต่นี่เด็กๆก็จะมีไหม พอมีสติแล้วมีความอดทนอดกลั้นเรียกว่าบังคับตนได้ดีไหม ถ้าเด็กๆทำได้ดีไหม ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องปลูกฝังกันไปต่อไปท่านจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกสิ่งและการสอนจงสุจริตและมีใจสูง ทุกครั้งที่สอนนี่นะครับ ผมเองก็ต้องระวัง ทุกครั้งที่มีใครมาพูดกับเราเนี่ยถ้าเขาพูดในลักษณะที่ต้องการให้เรารับรู้เรียนรู้ได้ดีขึ้นตัดสินใจได้ดีขึ้นอันนี้ภาษาอังกฤษเรียกคำว่า empower ถ้าใครมาอยู่กับเราและพูดแบบ empower เราจะดีขึ้นไหม เรามีโอกาสโอกาสพัฒนาขึ้นแต่ถ้าพูดเขาพูดแบบที่ต้องการจะ impress เราต้องการจะให้เราประทับใจอันนั้นเราได้ประโยชน์อาจจะไม่มากแต่ฟังเถอะครับ แล้วเราก็จะได้ประโยชน์ในบางเรื่อง นะครับเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับในการสอนจงสุจริตในที่นี้หมายความถึงว่า สุจริตที่จะให้สิ่งที่ดี ที่เป็นความจริงกับผู้ที่เราสอน อย่าสอนสิ่งที่ไม่เป็นความจริง นะครับและก็มีใจสูง พระเจ้าให้เราเดินอยู่สองทาง ทางแคบกับทางสูง แสดงว่าเราต้องบังคับตนไหม ต้องบังคับตนอันนี้คือผู้เชื่อพระเจ้าต้องตระหนักในพระธรรมตอนนี้ แต่นี้คำพูดอันมีหลักไม่มีผู้ใดตำหนิ แม้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยเขาก็จะตำหนิเราไม่ได้ เดี๋ยวนี้ถามว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีผู้เห็นด้วยเฉยๆไม่เห็นด้วย เวลามีผู้ไม่เห็นด้วยถ้าเขาเข้าใจความเจตนาดีของเราและเราสื่อได้ดี ก็แสดงว่าแม้ว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ยังจะไม่โต้แย้งไม่เป็นปฏิปักษ์กับเราใช่หรือเปล่า ผมย้ำอีกทีนะครับผู้รับใช้พระเจ้าต้องนึกถึงความสำเร็จคู่กับความสัมพันธ์ให้ได้ ทุกครั้งถ้ามีความสำเร็จแต่ขาดความสัมพันธ์ตรงนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ไม่ตรงกับหลักการของพระคัมภีร์ แต่อันนั้นตามธรรมชาติของเราใช่ไหมที่เราชอบเอาชนะใช่หรือเปล่า พระเจ้าต้องการให้เราเอาชนะใครไหม ที่แน่ๆคือต้องการให้เราชนะใคร ขอบคุณสำหรับคำตอบ ตัวเองแน่ๆเลยนะครับพระคัมภีร์ไม่ได้ให้เราสอนคนอื่น ให้เราสอนตัวเองแต่ให้เราให้คนอื่นได้รับฟังเพื่อจะเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ ตักเตือนพวกทาสเดี๋ยวนี้เรามีทาสไหม ไม่มีเรามีคนทำงานด้วยกันไหม เรามีผู้ใต้บังคับบัญชาไหม เราจำเป็นต้องเชื่อฟังกันไหม จำเป็น จำเป็นแต่พระคัมภีร์ดักไว้แล้วนะครับนายเองก็ต้องตรงนะ ต้องเป็นนายแบบที่ปฏิบัติคนอื่นนะ ก็ต้องระวังนะครับ ถูกใจอย่าให้เถียงอย่าเถียงกัน อย่าให้ยักยอกให้สัตย์ซื่อ ก็เป็นความจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าได้ปรากฏแล้วเพื่อช่วยคนทั้งปวงให้รอดนะครับ สอนให้เราละทิ้งความอธรรม โลกียตัณหาและดำเนินชีวิต อย่างมีสติสัมปชัญญะ ซื่อสัตย์สุจริตและตามคลองธรรม อันนี้ถ้าเราจะเลี่ยงลบ พระคัมภีร์เตือนเราว่า ไม่ใช่เลี่ยงลบอะแต่ให้ต้องให้ทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่บวกสิ่งที่ดีสิ่งที่เกิดประโยชน์ทำเสียคุณจะได้ไม่มีเวลาไปทำสิ่งที่ลบ เหมือนกับว่าพระคัมภีร์ให้เราปล่อยใจให้ว่างไหม ไม่ใช่นะครับไม่ให้ว่างนะให้เราบรรจุสิ่งที่ดีมีประโยชน์เพื่อจะไม่ให้สิ่งลบเข้ามาได้ใช่หรือเปล่า คุณมีแก้วน้ำอยู่แก้วหนึ่งถ้าคุณใส่น้ำดีไปเต็มเนี่ย ก็ดีกว่าใช่หรือเปล่า อย่าปล่อยให้มีที่ว่างนะครับอันนี้คือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรา คอยความสุขซึ่งจะได้รับตามความหวังได้แก่การปรากฏ แสดงว่าถ้าเราจะมีความหวังเชื่อพระเจ้าจริงๆพฤติกรรมของเราต้องสอดคล้องกับความเชื่อไหม ทุกคนจะได้รู้ว่าเมื่อเข้ามาที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน เราจะได้เห็น การแสดงความประพฤติที่แสดงถึงพระคุณและความรักของพระเจ้า ตรงนี้ผมเชื่อว่ายังเป็นที่ ที่ต้องการของทุกคนเพราะทุกคนต้องการความ เชื่อมั่นไว้วางใจในสิ่งที่จะทำกิจกรรมร่วมกันโดยเฉพาะสิ่งที่เขารู้น้อยกว่าเราเราต้องช่วยเขาให้ชัดเจนนะครับให้เกิดประโยชน์ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ พระคัมภีร์เตือนไว้แล้วนะครับ ว่าเราเองเราอยู่ในสถานภาพที่ต้องปกปักรักษาสถานภาพที่พระเจ้าทรงไถ่เราพระเจ้าช่วยเราแล้วแต่เราต้องไม่ทำให้สถานภาพของเราเนี่ยเสื่อมลง ใช่หรือเปล่า เราไม่ใช่ผู้แพ้นะครับ เราเป็นผู้ที่มีโอกาสดี ที่จะปกป้องสถานภาพที่ดี ผมก็ขอบคุณทางทีมงานของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนมากๆเลยทั้งท่านผู้อำนวยการและและกรรมการอำนวยการและหลายท่านนะครับ เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนยังได้รับความนิยมมากมาย เราเองที่อยู่ในนี้ทุกคนแต่ละแต่ละชีวิตก็ต้องเลี่ยงลบให้มากที่สุด นะครับทำสิ่งที่ดีเพื่อเราทุกคนจะได้จบสวยไปพร้อมๆกัน กรุงเทพคริสเตียนอยู่มาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว ยังสวยอยู่ ยังมีความงดงามอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกครั้งการพูดเราพูดให้พอเหมาะเท่านั้นเองน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์แล้วเดี๋ยวนี้คนคนแปลกหน้าเนี่ยเขาก็จะสังเกตคำพูดท่าทีของเราใช่ไหมว่าเราเข้าใจเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ และผลแห่งถ้อยคำนอกจากพูดดีแล้ว ลองอ่านพระคัมภีร์ ทั้งหมดข้อนี้ด้วยกันสิครับ จาก ขอบคุณพระเจ้า โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเราจะฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยความรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้า และทุกอย่างที่เราทำเราทำในการควบคุมของเรา ส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ พระองค์จะทรงช่วยเรา เพราะสถาบันนี้เป็นแผ่นดินของพระองค์ ที่พระองค์ต้องการให้เราทุกคนที่ผ่านเข้าออกในนี้กระทำการดี แล้วเราเป็นเจ้าของบ้านเรายิ่งต้องกระทำการดีมากที่สุดนะครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ คำสอนที่พระองค์เจ้าได้ทรงโปรดเตือนให้ทุกคนที่ ผ่านเข้าออกและทุกคนที่รับผิดชอบในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแห่งนี้ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่ถวายเกียรติต่อพระองค์ และทุกคนที่ผ่านเข้าออกได้เห็นพระคุณและความรักผ่านการประพฤติปฏิบัติของข้าพงหลายทุกๆคนทั้งที่หน้างานและส่วนทุกส่วนในโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วย ขอบพระคุณขอได้ทรงโปรดอวยพระพรทุกคนที่ทำงานและรับใช้ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนและครอบครัวของท่านด้วย ขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำประแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ถูกชน พ้นราคี
พระเจ้าอวยพรครับ